คชมครับปกติแล้วทุกๆเกมการแข่งขันของฟุตบอลไทยพิม์ลีกนะฮะเราก็จะเห็นภาพที่ชินตาเป็นประจำนั่นคือเหล่าดาราศิลปินที่เข้ามาสนใจเกมการแข่งขันในสนามนะครับแต่เมื่อวันที่เมืองทองเจอกับบีซีเทโรนะครับคุณผู้ชมหลังเกมผมพบกับน้องออนออนมาสิทธิรักนะครับซุปเปอร์สตาร์นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราเดินทางเข้ามาในสนามด้วยละครับแม่และพอสอบถามทราบข่าวนะฮะ ว่าวันนี้เป็นวันว่างของการฝึกซ้อมทีมชาติไทยแล้วก็เลยเดินทางมาที่สนามเอ g ซีจีมุทองเตเพื่อมาดูเอ g ซีจีมุทองเตของเราแข่งขันที่สําคัญเขาชื่นชอบเจ้ามุยเทียรเสยนแดงดาอยู่ด้วยะครับและวันนั้นนะฮะเจ้ามุยก็สามารถยิงได้2ประตูจบเกมการแข่งขันนะครับน้องอ่อนก็เลย ขออนุญ,ญาตคุณแม่และสตาฟโค้ดเมืองทองของเราเข้ามาเพื่อแชะรูปกับมุ้ยเทือสินแดงดาเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกครับแม่น่ารักจริงๆเลยละคร,คร,บครับวันนี้เจอซูเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลของเมืองไทยของเราวันนี้ทำไมถึงมาสนามได้ ก็วันนี้พอดีพักด้วยค่ะเป็นวันพักด้วยแล้วก็ถือโอกาสว่ามีน้องบอกว่าเมืองทองเตะด้วยก็เลยมากับน้องด้วยค่ะเขาชวนแค่นี้ทําไมถึงตัดสินใจมาดูก็อยากจะมาดูอยากจะมาสัมผัสสนามฟุตบอลบ้างค่ะเพราะว่าก็ยอมรับว่าเป็นครั้งแรกเลย้งคะที่หนูมาดูฟุตบอลไทยแลนด์ลีกอะไรพวกนีง้งพวกแมช์ใหญ่ๆเนี้ยหนูไม่เคยไปดูเลยในประเทศเพราะว่าหาเวลาก็ยากอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยเหมือนกับมันเหมาะพอดีค่ะวันพักแล้วก็เขาเตะอยู่ใกล้ๆด้วยก็เลยมาค่ะ แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับตอนแรกเลยเมาเข้ามาถึงคนเต็มโอ้โหหนูก็ภูมิใจแทนนักฟุตบอลนะคะเพราะว่าก็แฟนคลับของเมืองทองก็เยอะมากเต็มสนามเลยค่ะก็ดีใจก็อยากให้แฟนคลับวอลล์บอลเยอะๆอย่างนี้บ้างค่ะทั้งๆที่แบบว่าก็เยอะอยู่แล้วนะคะแต่ก็อยากให้ติดตามเยอะมากขึ้นเหมือนกันแลตอนนี้ก็คือมายืนรอธีรศิลป์แดงดาอยากถ่ายรูปคู่อยากเขาอยากถ่ายกับธรศิลป์ก็เขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์ของฟุตบอลนี่ครับเราก็ไหนๆมาดูมาชมมาเชียร์เขาแล้วก็อยากจะถ่ายรูป สักครั้งหนึ่งก็เขาก็เป็นซุปเปอรส์สตาร์หาเวลาที่จะถ่ายรูปยากเหมือนกันวันนี้ได้โอกาสก็เลยอยากจะถ่ายรูปคู่ยิงสองลูกด้วยใช่ค่ะเก่งเก่งอะค่ะมาเชียร์คนอื่นบ้างนะใช่เห็นคนอื่นมาเชียร์เราแล้ว,ลวเราก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็นแฟนขับคนอื่นดูบ้างว่าจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายจะฝากอะไรถึงกองเชียร์วอลเลย์บอลแล้วก็กองเชียร์ฟุตบอลฮะอย่างทุกวันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีเหมือนกนะันเนาะ ในการที่ทุกคนหันมาเชร์กีฬาห่างกายาเสพติดนะ,ะก็อยากจะฝากกองเชียร์ทุกคนล่ะค่ะพี่น้องทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นเชียร์วอลเลย์บอลหรือว่าฟุตบอลค่ะหนูคิดว่าทุกคนทําหน้าที่แล้วก็เล่นกีฬาอย่างเต็มที่แล้วไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็อยากให้กองเชียร์เป็นกําลังใจให้พวกเราตลอดนะคะพวกเราก็ลงสนามทุกครั้งก็จะเต็มที่ในทุกๆแมตช์นะคะก็เป็นกําลังใจให้ทั้งฟุตบอลไทยแล้วก็วอลเลย์บอลด้วยนะคะขอบคุณ่ตอนก็ไปเชียร์วอลเลย์บอลได้ใช่ค่ะไปเชียร์ได้นะคะเพราะว่าวอลเลย์บอลก็มี มีตบอยู่ในกรุงเทพเยอะเหมือนกันค่ะหลายแมทเหมือนกันก็อยากให้กองเชียร์เมืองทองนะคะไปติดตามชมบอลเล์บอลบ้างนะคะก็อยากเห็นนะคะว่าเอ้ยผมเป็นเมืองไปเป็นแฟนคลับเมืองทองฟุตบอลนะคะวันนี้มาเชียร์วอลเล์อะไรเงี้ยก็อยากเห็นอย่างนี้บ้างค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณก็เคยเขินๆกันไปนะครับซูเปอร์สตาร์ทั้งคู่เคยแต่มีคนอื่นเชียร์นะครับแต่วันนี้ออนอุมา ก็กลับมาเชียร์เทอรสินแดงดานะฮะที่สําคัญเวลามีน้อยครับเพราะฉะนั้นมาแล้วต้องเอารูปคู่กับเทอรสินแดงดากลับไปให้ได้นะฮะก็หวังว่าสาวกเกลียมหยอกของเราถ้าเกิดใครว่างๆว่างเว้นจากการเชียร์ฟุตบอลแล้วใครที่สนใจวอลเลย์บอลก็อย่าลืมไปให้กําลังใจนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับเวลาที่พวกเขาทําการแข่งขันก็น้องออนฝากบอกมานะฮะว่าอิจฉานักเตะเมืองทองมากๆมีกองเชียร์ เชียร์ล้นสนามักขนาดนี้ถ้าเกิดได้บรรยากาศแบบนี้ไปเชียร์วอลเลย์บอลจะเยี่ยมมากเลยล่ะครับแต่จริงแล้ววอลเลย์บอลเนี่ยคนดูก็เยอะเหมือนกันนะครับน้องออนการนี่แหละครับคือเก็บเล็กๆน,น้อยนะฮะที่เก็บตกจากบรรยากาศหลังเก็บการแข่งขัน s อสมงนองเดต็ดกับทีม BC เทโรนที่ผมนำมาฝากสาวุกเกลียอยครับ